จะพาท่านเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ของใช้ชุมชน ตำบลตลาดใหม่ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกระผมดร.ธวัช ทองโอภาส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองในคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกับนะครับพพิพิธภัณฑ์ของใช้ชุมชนตำบลตลาดใหม่ สถานที่ตั้งนั้นเป็นที่บ้านของกระผมเองนะครับที่หมู่ที่สามตำบลตลาดใหม่นะครับอำเภอวิเศษชัยชาญครับก่อนที่จะเข้าสู่ยังพิพิธภัณฑ์นะครับเราจะเห็น รังนกกระจาบมากมายทีเดียวนะครับซึ่งนกกระจาบนั้นมาทำรังตามต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้นับพันต้นนะครับนกกระจาบก็จะมาทำรัง ปีปีหนึ่งบางทีเป็นร้อยๆรังนะครับ นะครับจากนั้นเราจะเห็นกรงดักนกกรงล่อนกนะครับดักนกชนิดต่างๆ ที่มีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับกรุณามอบให้มานะครับนี่ก็เป็น เป็นรังนะครับเป็นที่ต่อนกนะครับเห็นมีกระดิ่งอยู่ด้วยแสดงว่าพอนกเข้าไปในรังมันกระดิ่งจะดังนะครับที่จะพาท่านเข้าไปชมด้านในครับที่ท่านได้เห็น ซ้ายขวาเนี่ยครับเป็นคันไถนะครับชาวบ้านเอามามอบให้หลายสิบคันไถด้วยกันนะครับ มีทั้งแอกควายนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของ เครื่องเกวียนนะครับมีทั้งไถนา มีทั้งเครื่องประกอบเกวียนอันนี้ไถก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันด้วยกันนะครับ ที่มีพี่น้องประชาชนทั้งชาวตำบลตลาดใหม่และใกล้เคียงนำมามอบให้ไว้ พวกนู้นก็พวกกระด้งคือบางลูกก็อายุนับร้อยปีทีเดียวนะครับ นี่ก็เรียกไหกระเทียม ไหใส่เกลือนะครับ ซึ่งชาวบ้านเคยบอกว่าซื้อลูกหนึ่งก็ หกสลึง นี่มีมาแม้กระทั่งไม่เฉพาะในอ่างทองของเราอันนี้มาจาก จังหวัดหนองคายทีเดียวมาไกลมาไกลมาก ซึ่งท่านมาเป็นเขยอยู่ที่ตำบลห้วยแขลงท่านก็มอบให้มา อันนี้ผ่านการใช้งานมาเยอะ ขาดเป็นรูโหว่มาเลย โอ่งนี่ก็มากมายชาวบ้านก็มอบให้มาโอ่งลายมังกร นี่โม่นะครับเป็นโม่ ทั้งโม่ แบบหินแบบ ออกแกะสลักนะครับแล้วก็โม่หล่อนะครับโม่หินนี่จะเป็นโม่เก่าแก่มากทำจากหินแกรนิต ทุกอย่างที่นี่ฟรีทั้งหมดท่านมอบให้ฟรีนะครับ นี่โม่โม่หินอันนี้ ไล่เรียงดูแล้วอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับของกงเต็งลงแซ่เต็งนะครับเป็นชาวจีนผืนแผ่นดินใหญ่ที่อพยพเข้ามาอยู่แบบเสื่อผืนหมอนใบ นะครับเมื่อเข้ามาอยู่ที่ตำบลตลาดใหม่ของเราท่านประกอบอาชีพ ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวส่งขายที่ตลาดศาลเจ้าโลงทองนะครับนี่ก็เป็นล้อเกวียน นี่ล้อเกวียนขนาดเล็ก ปลาล้ำนะครับพวกเสื่อลำแพนต่างๆพวกนี้สำหรับที่ล้อม ทำเป็นยุ้งเก็บข้าวสมัยก่อนก็ทาด้วยขี้ควายนะครับกันพวกเมล็ดข้าวเล็ดลอดออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นเตาหมูหมูปิ้งนะครับนี่เป็นเตากระทะหอยทอด ถ้าไปตลาดสันเจ้าเมื่อตอนผมเด็กๆจำได้ เตาฮกเตาฮก ขาย หมูปิ้งไม้ละหนึ่งบาทเวลารถเมล์ต่างจังหวัดผ่านมาหรือรถแต่ละหมู่บ้านตำบลไปเตาฮกแกจะขึ้นไปตามบนรถเมล์บาทเดียวครับบาทเดียวหมูปิ้งหมูปิ้ง <laughs> อันนี้เป็นเรือที่ได้รับมอบนะครับมาจากหมู่ที่ห้าเนาะ ส่วนเก้าอี้ฮ่องเต้นนมาจากหมู่ที่สองพวกกระบุงใส่ข้าวเนี่ยมาจากทุกหมู่เลย ล้อเฟียงขนาดใหญ่นะได้มาแต่ล้อนู่นกระบุงเจ๊กกระบุงเขาควายนี่ได้จากหมู่ที่สี่ทั้งสองท่านนี่ก็ตะข้องใส่ปลา ได้มา ยี่สิบสามสิบลูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเมื่อผมเด็กๆเห็นชาวบ้านก็ สุ่มปลากัน ดักรอบ ส่วนสีฝัดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวแล้วสีฝัดเนี่ย สมัยก่อนก็ใช้สีฝัดหมุนด้วยหมุนด้วยมือนะครับ ต่อมาก็ วิวัฒนาการก็เปลี่ยนแปลงไปก็ใส่โมเร่แล้วก็ใช้สายพานสายพานแล้วก็เอาเครื่องปั่น ไม้สักก็คือไม้สักนะครับมันก็คือจะมีเสน่ห์มีนวลสวยงามนะครับสีฝัดแต่ละตัวนั้น อันนี้เขาเรียกคันหลาวลาวสำหรับพอเกี่ยวข้าวแล้วก็จะเห็น คันหลาวมีทั้งคันหลาวลาวคันหลาวไทยเครื่องอุปกรณ์ในการทำนาเพราะส่วนใหญ่ พี่น้องชาวตำบลตลาดใหม่ของเราก็ทำนากัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้พวกคันหลาวลาวจะมีตรงหัวนี่จะใหญ่ๆหน่อย อันนี้คันหลาวไทย ให้มันจะเปรียบเทียบกันเห็น
พี่มันเป็นคนจน
กระบุงก็เยอะแยะเลย
รถยนต์ก็ไม่มีจะขี
นี่กระทากระทาสำหรับโกยข้าวหน้าสีฝัด
่มีแต่เกวียนเทียมควายชั้นดีอยากเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือ
นี่ก็ทำจากพวกไม้สักเหมือนกัน นี่ดำทำด้วยไม้ไผ่ ตอนหลังๆก็มีแปลงมาทำเป็น
รักน้องมาตั้งนม
เหล็กบ้างเหล็กรีดบางพวกนี้
ไถนาทำงานกลางแดดและฝน รักน้องถนอมน้อง
อันนี้เป็นใบพายไม้สัก
รักพี่จึงยอม
สำหรับตักข้าวหน้าสีฝัด กับเรือพายม้า ลำนี้นะครับป้าที่หมู่ที่สามท่านเมตตาให้มาตอนนั้นท่านซื้อมาใหม่ๆเลยเนาะ น่าจะเป็นไม้สักทั้งลำเลยเรือพายม้า ซื้อมาตอนนั้นที่ ต่อเสร็จใหม่ๆมาจากบ้านผู้ชนางลำนี้ทั้งลำสี่บาท อันนี้ก็เป็นกระบุง กระบุงสำหรับหว่านข้าวเนาะที่ชาวนาเขาหว่านข้าว ไม่น่าเชื่อว่าเรือทั้งลำนะ สี่บาทเดี๋ยวนี้มาม่าสองห้าหกบาทอันนี้เรือทั้งลำสี่บาท อันนั้นจะเห็นนะเปรเปรแต่ละท่านก็มีประวัติความเป็นมาแต่ละท่านที่ให้มาก็เกือบร้อยปีทั้งนั้นแปดเก้าสิบปีนะครับ ท่านที่ให้มาท่านก็เลยบอกว่า บางอันก็เตี่ยทำให้บางอันก็พ่อแม่ทำให้มานะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า
คืนไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพล
เก่าแก่มากมายทีเดียวนะครับ คนไทยเราโบราณเนาะจะต้องแขวนปลาตะเพียนไว้หน้าเปลูกเล็กๆแฝงไปแฝงไปแฝงมาลูกก็จะ
ง หากแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนนั่งหลังคุยแทนเก่ง
เอามือ ฟ้าจะฟ้าจะจับปลาตะเพียนเด็กๆเล็กๆแต่ละสีฝัดแต่ละตัวแต่ละตัวนะ
ถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวเกี่ยวแทนน้องเอง
นี่ก็ลองทาเอาน้ำมันมาทาซะก็เลย
รักพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรง
ดูเข้มไปเลย ครกโบราณ โบราณ ครกไม้ ที่ชาวบ้านให้มาเนี่ยผ่านการใช้งานมาโชคโชนแต่ละครกแต่ละลูกเนี่ย
รักของพี่ไม่มีหลอนหลอกรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋ง
อายุเกินร้อยปีทั้งนั้นตกทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย จะมีสากไม้ เห็นไหมจะเห็นสภาพความเก่าเนี่ยผุ ผุกร่อนหมดเลยด้วยนะ ไม้แดงไม้แดงทั้งต้นเลย
คืนไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพล
มาขุด ไอ้นี่อ่างนี่ก็ถามดูแล้วลูกมันก็ร้อยกว่าปีเหมือนกัน ไว้ยีแป้งทำขนมจีน
ง หากแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนนั่งหลังคุยแทนเก่ง
ส่วนทางด้านนี้จะเป็นพวกไหพวกจูโบราณ
ถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอก
บางคนก็ใส่พวก มะขามเปียก บางคนก็ใส่เกลือ เนี่ย บาง เด็กๆผมเห็นบางบ้านเนี่ย เขาใส่ถ่านสมัยก่อนหุง หุงข้าวด้วยถ่านด้วยเฟิร์นบางบ้านหุงข้าวถ่านแต่นี่ถ่านมันเหลือยังแดงโล่อยู่ก็
รักของพี่ไม่มีหลอนหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋ง
เอาถ่านใส่แล้วก็ปิดฝาก็ดับไฟไว้อย่างนั้นถ่านก็เก็บไว้ใช้ได้ใหม่ นี่ล่าสุดได้มาจากหมู่สี่ลูกนี้ใหญ่หน่อยหายสี่หู บอกว่าสมัยก่อนท่านบอกว่าไป คนที่ได้ตอนนี้อายุเก้าสิบแล้วไปได้อยู่กลางบ่อมัน ลอยน้ำมาในบ่อ ใส่ไอ้พวกกระแช่สำหรับต้มเหล้าเถื่อน นี่ก็พวกไหใส่กะปิใส่ปลาร้า นะครับ ไหทำน้ำปลา ไหสำหรับใส่ผักกาดดองสารพัดไหเลยนี่อายุนับร้อยทั้งนั้นเลยนะครับพวกนี้ นี่ไหลำเลียงพวกนี้ใส่ผักกาดดอง นี่หวด หวดสำหรับนึ่งข้าวเหนียวเนาะหวดเนี่ยได้มาหลายลูกเหมือนกัน จะมีโลโตดเลย เมื่อเด็กๆผมเห็นป้าแกใช้เอามาเพาะถั่วงอกเหมือนกันเอาหวดเนี่ยมาเพาะถั่วงอก เนี่ยแต่ละลูกเก่าแก่มากไหสารพัดชนิด นี่ก็ตะข้องมีตะข้องตะข้อง ไอ้นี้เราดูผลเผินก็มันคือกะลานี่แหละนี่หมู่หนึ่งให้มาเขาบอกนายกรู้ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรรู้เปล่ากะลาที่เราเห็นทั่วๆไปนี่เขาบอกกะโหลกเรานั่นก็ตะข้องตะข้องใส่ปลานุ่นเลาะ เลาะสำหรับ กั้นสำหรับ จากเลาะเนี่ยต่อไปจากเลาะจะเป็นรอบนะปลาพอมาวิ่งชนเลาะมันก็วิ่งเลาะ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 มาเข้าใจชื่อว่าเลาะพอเลาะเลาะไปพอถึงรอบก็พรวดเข้าไปในรอบเลยดักปลาได้ ส่วนที่ท่านกำลังเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเรือนะครับเขาเรียกว่าเรือป๊าบเรือป๊าบขนาดเล็ก ตอนนี้คนให้ก็อายุแปดสิบแล้วพอพ่อก็ซื้อให้พายเรือไปโรงเรียนที่วัดตลาดใหม่ เรือลำนี้ชื่อว่าเรืออีหม่อง เรืออีป๊าบแต่ว่าชื่อว่าอีหม่องจำได้ลำนี้เมื่อเล็กๆผมก็ ใช้พายอยู่เหมือนกันไปโรงเรียน อ่าเพราะอยู่ใกล้กับบ้านญาติท่านนี้นะครับแต่เรือลำนี้โคลงเคลงมากชอบล่ม หัวคนท้ายคนพายเรือไปไปคว่ำ ก็ไปโรงเรียนคว่ำเปียกปอนหมดเลยมันโคลงง่ายอันนี้ตำบลตลาดใหม่ของเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคงจะเป็นแหล่งการทอผ้านะครับเพราะฉะนั้นผมเคยถาม รุ่นพี่ๆในปัจจุบันที่อายุ เจ็ดสิบอัพเนี่ยแกบอกว่าพ่อแม่แกก็ทอผ้าใช้กันเอาเองเนาะทอผ้าอันนี้ก็เป็นเครื่อง ทอผ้านี่หมู่สามให้มาเนี่ยหมู่สาม คลอได้สำหรับทอผ้าเนี่ยทำด้วยไม้สักแท้ด้วยเนี่ย สวยงามมากเลยทางด้านนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นชื่อพิพิธภัณฑ์ของใช้ชุมชนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง นะครับอันนี้ เป็นพวกหม้อพวกโอ่งโบราณตะเกียงโบราณอายุร้อยกว่าปีทั้งหมดเลยส่วนพายอันนี้เหมือนกันคนที่ให้ตอนนี้ก็แปดสิบเอ็ดแล้ว แกบอกว่าพ่อตาแกเนี่ยสมัยบวชพระ ก็ทำ ทำขึ้นมาเองสำหรับพายพายเรือไปบิณฑบาต แล้วก็ แสดงว่ามีฐานะมากเพราะว่าลงลายน้ำทองอย่างสวยงามปราณีตมากเลยเนี่ย สมัยก่อนจะเป็นสำปั้นเล็กหรือไม่นั่นก็เรือบดสำหรับพระพายบิณฑบาตเพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านเราก็จะบวชกันหนึ่งพรรษาหน้าจั่วนี้ก็ได้มาอีกตำบลหนึ่ง มี มีสองอันด้วยกันหน้าจั่วที่ทำจากไม้แดงไม้แดงแท้ๆเลยส่วนโอ่งที่เห็นเห็นลวดลายต่างๆโอ่งนี่ก็โลกนั่นก็โลกเยอะแยะเลยชาวบ้านท่านก็เมตตาให้มาเหมือนกันนะครับโอ่ง สมัยก่อนก็ ใส่น้ำฝนไว้กินตอนหน้าแล้งนะครับ ผมเองเมื่อเด็กๆก็กินน้ำฝนเช่นเดียวกันบางทีก็กินน้ำท่าสมัยก่อนน้ำในคลองนี้จะสะอาดมาก นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเรียกวันเพ็งวันเพ็งหรือวันเพ็ญเดือนสิบสองเพื่อความเป็นสิริมงคลเราก็จะตักน้ำในค่ำคืนวันนั้นนะครับเราก็จะตักน้ำ มาใส่โอ่งละขันโอ่งละขันเอามาเติมเพื่อความเป็นมงคลในวัน วันเพ็ญเต็มดวงเดือนสิบสองนะครับส่วนทางด้านนี้เป็นของใช้เป็นเครื่องมือช่างนะครับที่ชาวบ้าน ท่านให้มานะครับเป็นพวกอันนี้ทางด้านการช่าง พวงมโหรีนี่ก็เป็นฝีมือคนที่ทำก็อายุประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด แล้วอยู่ในตำบลตลาดใหม่ของเรามีทั้งพวงเล็กพวงใหญ่เพราะสมัยก่อนก็ เวลามีงานบวชงานแต่งนะครับจะต้องมีพวงมโหรีมีสายรุ้งมีตอกสลักมีชื่อมีลวดลายเทพนมต่างๆสวยงามมากๆครับตอนนี้ก็จะพาท่านมาชมแผนก พวกช่างฝีมือต่างๆอันนี้ก็เริ่มจากพวกกระสวยพวกอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องการทอผ้าตามที่ว่าเมื่อกี้นะครับข้างนอกเป็นเครื่องทอผ้า <laughs> หมายแต่นำโชค ในพวกกระสวยเครื่องทอผ้าไอ้นี่สำหรับทอเสื่อกกอันนี้ทอเสื่อกก อันนี้เป็นเลื่อยเนี่ยเป็นเลื่อยโบราณต่างๆเห็นว่าอายุร้อยกว่าปีทั้งนั้นเลยนะ ไอ้นี่เขาเรียกเลื่อยอก เลื่อยอกนี่สำหรับ หัวกระท้ายนะครับหัวกระท้าย สำหรับเลื่อยแบบทรงทั้งต้นต้นไม้ทั้งต้นนะครับเนี่ยจับหัวจับท้ายกันนะโอ้โหผมเห็นสมัยก่อนเลื่อยกันเหน็ดเหนื่อย <laughs> เหงื่อไหลไคลย้อยเลยเออเลื่อยออกเลื่อยชนิดต่างๆนะ ใช่นี่ของพ่อผมเองนะ <laughs> นี่ก็เครื่องฝีมือช่างเมื่อเด็กๆผมจะเห็นชาวตำบลตลาดใหม่เป็นช่างกันเยอะแยะมากโดยเฉพาะช่างไม้เนาะช่างไม้ปรุงบ้านทรงไทยกันนี่จะเห็นว่ากบแต่ละตัวกบใส่ไม้ โอ้เดี๋ยวนี้ใช้กบไฟฟ้าแป๊ดแป๊ดแป๊ดในสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหฝีมือ ใช้ ดันปึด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  ไอ้นี่ก็โค้งเค้งโค้งเค้งก็คือสว่านสำหรับเจาะ อันนี้เป็นตู้ไม้สักทั้งหมดเลยนะตู้ไม้สักที่ชาวบ้านให้มา สวยงามมากเลยตู้ไม้สักเนี่ยโดยเฉพาะกบมือเนี่ยเยอะแยะเลย กบมือ นี่ทะเบียนเกวียนสมัยก่อนบอกเกวียนต้องมีทะเบียน เจ้าของที่ให้มาบอกทะเบียนเกวียน อันนี้ลูกดิ่ง อุปกรณ์ฝีมือช่าง อันนี้ก็ขาวควาย อันนี้ตัวขีดวัดมุมตีเส้น อันนี้ตั้งศูนย์ตั้งถ่วงล้อจักรยาน และนี่เนี่ยพวกอุปกรณ์ช่าง นี่ส่วนใหญ่เป็นพวกสิ่วพวกตะไบนะครับอุปกรณ์ช่างฝีมือช่าง อันนี้ก็มาตั้งคละเคล้ากันอันนี้กรรไกรตัดผมโบราณ ไอ้นี่ที่หนีบหมากคนแก่สมัยโบราณหนีบลูกหมากนี่ตะกาวนี่เคียว นี่จอบ นี่ฝาน ของใช้เครื่องตวงน้ำมันสมัยโบราณตะเกียงโบราณ ไอ้นี่ก็เครื่องทำขนมจีนสมัยก่อนพอแป้งขนมจีนใส่เข้าไป แล้วก็เอานี่ค่อยๆกดกดต้มน้ำให้เดือดค่อยๆกดลงไปก็โรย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 ขนมจีนก็เป็นเส้นเลยนะเป็นโลใช่ไหม <laughs> ปัจจุบันก็มีแต่สว่านไฟฟ้าสมัยก่อนต้องใช้สว่านมือจะเจาะสว่านโอ้โหมันยากเย็นขนาดไหนกว่าจะเจาะไม้ค่อยๆหมุนหมุนใช้แรง ใช้แรงขับเคลื่อนกล้ามเนื้อมากๆเลยนะ นั่นก็เลื่อยเลื่อยที่ชาวบ้านให้มา ส่วนใหญ่ก็เจ้าของก็ตายหมดแล้วอายุร้อยกว่าปีทั้งนั้นเลื่อย เนาะสมัยก่อนเนาะตักน้ำขึ้นบ้านโหเหนื่อยก็แทบตายบันไดก็สูง ต้องเขาเรียกกระป๋องบ้างกระตังบ้างกระแป่งบ้างส่วนใหญ่ก็จะตรางูสมัยก่อนว่าโอ้กระป๋องตรางูมันหนาเหมือนกับเหล็กเลยนะหนาแล้วก็มีความคงทนหนักเฉพาะกระป๋องสองข้างนี่ก็หนักมากแล้วแล้วยี่ห้อมาตรฐานสมัยก่อนก็ต้องตรางู เดี๋ยวจะพาไปแผนกอุปกรณ์ประมง เอาละมาละเจอแล้วฉมวก อันนี้เคยทำคลิปออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเคยทำไป สองสาม จุดด้วยกันนะครับเป็นคลิป ของบริจาคแต่ละจุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของฉมวกโบราณเนี่ย เขาบอกว่าสมัยก็เนี่ยมันไม่ใช่ฉมวกแบบปัจจุบันแบบปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับเหล็กเส้นมาทำมาออกทำตอนนี้เขาบอกเป็นเหล็กเป็นก้อนเลยเหล็กเป็นก้อนค่อยๆตะไบตะไบแล้วก็ทำเป็นสามง่ามอย่างเงี้ยตะไบแล้วค่อยๆฝนค่อยๆรับคมต่างๆนะครับโอ้โหแล้วกลึงพอจะเอามือตะไบทำกันทั้งนั้นสมัยก่อน แทงปลาชะโดเมื่อเด็กๆผมเห็นเขาแทงปลาชะโดได้ตัวละเป็นสิบสิบโลเนี่ยมันเอาอยู่เลยนะเขี้ยวมันใหญ่มากเลยเนี่ย แล้วเหล็กเหล็กมาตรฐานมาก ไอ้นี่ก็เหมือนกันนี่มันทีหน่อยนี่สำหรับแทงแทงปลาตัวเล็กๆได้เลย นี่ก็เป็นแก๊สสมัยก่อนเป็นแก๊สมือถือ เป็นจะต้องมีหัวแก๊สมีหัวแก๊สโผล่มาในแก๊สจะพุ่งพอโดนนี่มันก็สะท้อนสว่างแล้วก็มีถังแก๊สเวลาไปส่องปลาส่องปลาเนี่ยฉมวกเนี่ยมันจะมีด้ามมันจะมีด้ามเนี่ย พอส่องปลาพอพอเห็นปลาปุ๊บเนี่ยนะ แทงปักเลยนะ นี่คือแก๊สส่องหาปลา เขาเรียกกั้นปลานะครับ ที่สมัยก่อนเวลาวิทย์บ่อวิทย์บ่อก็จะต้องมีรังปลา บางคนชาวบ้านเนี่ยบางทีมีอาชีพรับซื้อวิทย์ปลาตามบ่อเสร็จแล้วก็ใส่ลังยี่สิบสามสิบลังนู่นไปส่งสะพานปลาที่กรุงเทพ พ่อผมก็ นอกจากรับราชการครูแล้วก็ ซื้อบ่อชาวบ้านซื้อบ่อชาวบ้านแล้วก็พอวิทย์เสาร์อาทิตย์วันหยุดวิทย์จ้างคนจับเอาไปขายสะพานปลา ส่วนไอ้นี่สำหรับตะข้องขังปลาพวกนี้บางทีหน้าน้ำเนี่ย หน้าน้ำ ไปลงข่ายได้ปลาตะเพียนมาเยอะแยะก็จะขังขังแล้วก็ทยอยเอาไปขายบ้างหรือขังเอาไว้กิน ไอ้นี่สวกสำหรับใส่ปลาสำหรับจับปลาช่อนปลาดุกอะไรพวกนี้ นี่ก็สุ่มนะครับพอหน้าน้ำลงเนี่ยจะสุ่มปลาพอสุ่มปลาก็จะต้องมีตะข้อง สะพายไปด้วยพอได้ปลาพอล้วงได้ปลาปั๊บจับปลาได้ก็เอามาใส่ตะข้อง ซึ่งอุปกรณ์ดักปลาก็มีเยอะแยะเนี่ยได้มามากมายเนี่ยทีๆหน่อยอันนี้ดักกุ้งได้กุ้งเนี่ยสบายเลยพวกนี้ นี่ปลาได้ตัวเล็กๆเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ากราดนะครับกราดทำจากไม้ไผ่ ทั้งต้นหรือว่าทั้งลำนะครับ ก็พอตัดมาแล้วก็มาบาก บากผ่าเป็นซี่ซี่ซี่แล้วก็เหลา เหลาแล้วก็ พอเหลาคมแหลมคมแล้วเนี่ยตรงปลายยังทำเป็นเหล็ก เป็นเหล็กแหลมมาหุ้มอีกทีหนึ่ง กราดเนี่ยสำหรับ คือประมาณเดือนสิบสองเขาเรียกว่า หน้าน้ำลงนะครับหน้าน้ำลง เขาเรียกปลาสร้อยมันจะออกมากช่วงนั้นปลาสร้อยมันจะขึ้นเป็นฝูงๆโอ้โหยกยอบางทียอตรงเลยได้ทีหนึ่งหลายสิบกิโลแต่นี่สำหรับกราดเนี่ยพอเวลาปลาปลาสร้อยมันขึ้นมาเป็นฝูงๆเนี่ยก็แทง ไม่ต้องเล็งอะไรมากพอแทงไปเพราะว่า มัน ความแหลมคมแล้วก็ซี่เยอะแยะเนี่ย ติดมาก็ติดปลาสร้อยทีก็เป็นกล้ามแล้วก็มาแกะแกะออกปลาสร้อยนี่มาทำพวกน้ำปลาอร่อย อันนี้ก็เป็นขอบสำหรับ ใส่ ไอ้พวกตะข่ายเขาเรียกไว้ลุนกุ้งลุนกุ้งโอ้โหสมัยก่อนเมื่อเด็กๆผมเนี่ย แถวบ้านเนี่ยกุ้งมันเต็มไปหมดเลยพวกกุ้งนางพวกเนี้ย บางทีเอาพวกเนี้ยมาลุนบางทีก็เอาสวกบางทีก็เอาตะแกรง วันหนึ่งได้บางทีสี่ห้าถังถังละยี่สิบลิตรเนี่ย โอ้โหเยอะเยอะมากเลยกุ้ง มันกุ้งธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นหางเสือหางเรือหางเสือเรือสมัยก่อนที่หมู่สามป้าที่ให้มาที่บ้านก็จะมีเรือเอี้ยมจุนเนาะเรือเอี้ยมจุนลำไม่ค่อยใหญ่สมัยก่อนก็บรรทุกข้าวสามารถเข้ามาในกรอกในในซอกซอยได้สมัยก่อนคูคลองนี่จะกว้างมากเลยเดี๋ยวนี้แคบไปหมดแล้ว นะอันนี้ก็มาดูหางเสือนี่อีกอีกอันหนึ่งโอ้โหนี่ใหญ่มากอันนี้ใหญ่มากนี่ญาติให้มาพอดีเขาเขามี ธุรกิจที่จะต้องไปติดต่อกับทางเทเวศอยู่ตลอดปรากฏว่า ทางแถวเทเวศเขาได้ลอยมาในแม่น้ำเจ้าพระยา เขาก็เลยญาติเลยซื้อต่อมาซื้อต่อแล้วก็มายกให้ที่นี่ฟรีๆใหญ่มหึมามากๆครับท่านก็ลองคิดดูเอาก็แล้วกันว่าหางเสือเนี่ยยังขนาดนี้แล้วเรือจะขนาดไหนเนาะ อันนี้สมอ สมอทิ้งลงไปใน ในก้นคลองสำหรับจอดเรือพวกนี้ พอมานี้เขาเรียกว่าแจว แจวแจวเรือสมัยก่อนเนี่ย โอ้ที่บ้านก็มีด้วยเรือสำปั้นเนี่ยเรือสำปั้นจะต้อง มีแจวนี่ก็ของที่บ้านเหมือนกันนะเนี่ย สมัยก่อนเห็นโอ้โหคนโบราณแจวเรือเรือสำปั้น นี่อุปกรณ์หาปลายังมีอีกสองชนิดด้วยกัน อีกสองชนิดอันนี้เขาเรียกว่าสระโอเข้าใจตั้งชื่อ <laughs> ทำเหมือนสัญลักษณ์เป็นสระโอจริงๆ อันนี้สำหรับไว้กรีดหรือหวดปลารดนะครับต้องอยู่ในเครนอยู่ในขี้โคลนหรือขี้เครนนะครับปลารด มันจะอยู่นี่ชาวบ้านก็จะฟับฟับฟับพอนั่นจะได้ปลารดมันจะติดติดมาตรงเนี้ย แล้วเขาก็จะเอาเชือกกล้วย ร้อยร้อยร้อยผูก <laughs> เนี่ยมีชาวบ้านมาให้อยู่สองอัน นอกจากนั้นก็ยังมีซ่อม ซ่อมสำหรับแทงปลาไหล เนี่ยพวกนี้ นั่นก็เป็นขี้โคลนเวลาวิทย์บ่อนะครับเป็นขี้โคลนชาวบ้านก็จะไปแทงแทงตามโคลนตามโคลนถึงดังกรุบกรุบมาเนี่ยติดแล้วปลาไหลนะครับ นี่ก็ร้อยกว่าปีเช่นเดียวกันนะครับแต่ละอันเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะครับ
พิพิธภัณฑ์ยังมีของให้ชมอีกมากมายหลายอย่างนะคะ ติดตามชมต่อไปในตอนที่สองค่ะ